สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แอดไนน์ Channel เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าว ฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้าบุหลันได้มีการโพสต์คลิป และก็ได้โพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า อ้าว นายจ้างประกาศปลดกลางอากาศ ปลดฟ้าผ่าแล้วนะคะ แต่อีฉันเตือนไว้นิด ไปเหอะ ยี่สิบเอ็ด เมษายนน่ะ ลูกความทนายเขาโทรปรึกษาทนายเบิ้มแล้ว อย่าลืมว่าทนายเบิ้มเคยเป็นกรรมการมัญญาต แล้วตอนนี้ก็อาจจะมีข่าวไม่น้อย อาจจะแนะวิธีแก้เผ็ดไว้แล้ว ยี่สิบเอ็ด เมษา ถ้าไม่ไป ไม่มีใครเป็นตัวแทน อาจจะมีเซอร์ไพรส์ โดนข้อหาทิ้งลูกความ ให้มัวหมอง มีมลทิน ดูทนายรัชพลไว้เป็นตัวอย่าง ต้องไปเพราะกลัวโดนตลบหลัง เพราะเขาปลดแต่ปาก แต่ไม่ได้ถอน ให้เป็นเรื่องเป็นราว เป็นกิจจลักษณะ ยังไงก็ระวังหลังไว้หน่อย เดี๋ยวจะโดนคนกันเองแทงหลัง
ส่วนท่านทนายสมเกียรติ โรจนวรกมลนะครับขออนุญาตเอ่ยชื่อท่านนะครับ นับจากชั่วโมงนี้นะครับ ท่านก็คงหมดหน้าที่นะครับ ที่จะต้องดูแลนะครับ ที่จะต้องดูแลลุงนะครับ นี่เป็นคำพูดจากลุงนะครับ วันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนนะครับ เป็นวันอ่านคำพิพากษา คดีนะครับท่านทนายไม่ต้องเดินทางนะครับไม่ต้องเดินทางไปที่มุกดาหารนะครับ ถ้าท่านทนายไม่สะดวกนะครับ ไม่สะดวกที่จะไป กฎหมายไม่ได้บังคับ กฎหมายไม่ได้บัญญัติไว้ ว่าทนายความจะต้องไป ในวันอ่านคำพิพากษา ลุงพลก็น้อมรับ กับสิ่งที่ท่านทนาย
หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า พี่เบิ้มจะไม่ส่งสัญญาณน้องฉิกหน่อยหรอ ศีลสูงโดนแล้วอย่างห่า มันมัน หยุดใช้คำว่าลุงเถอะ มีไหมยังอาย พี่เบิ้มกับพี่เกียรติเขารู้จักกันนี่ จือปากมากพ่อบอกอม แกเป็นลุงใครวะ จำเลยมันแค้นฝังหุ่น ระวังมันเล่นของใส่ทนาย สมเกิบนะ เรื่องนี้ไม่จบอาจมีแผนตลบหลัง หากทนาย ทราบแล้ว ยี่สิบเอ็ด เมษาต้องมานะ นัดสุดท้ายแล้ว อย่าลืมพาบอดี้การ์ดมาด้วย เพื่อจำเลยมันอยากจะเข้าไปตบหลังก่อนจาก ป้าบุหลันได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยเช่นกัน โดยแสดงความคิดเห็นที่ว่า แต่อย่าพกไมค์ไปนะคะ เดี๋ยวจำเลยมันแย่ง ของชอบเลยเห็นเป็นไม่ได้ นึกวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ทนายที่ว่าจ้างไปเจอลูกความที่บนศาล บรรยากาศคงมาดี ดีเนาะ หนุกหนาน บันเทิงเลยนะ งานนี้ ป้าบุหลันได้ตอบกับความคิดเห็นนี้ว่า อาจจะมีการเด้งเชือกพุ่งเข้าใส่กันแล้ว บอดี้สแลม figure four leg lock มวยปล้ำเลยนะคะ ก็ทีทนายคนเก่าเขาช่วยเหลือคุณ อะไรไม่ได้คิดตังสักแดง คุณไปทำอะไรกับเขาไว้บ้างคะ เขาขอถอดถอนคุณ ก็ยังไม่ใส่ใจ พอมาถึงทนายคนนี้ เขาเล่นแบบเกลือจิ้มเกลือบ้างล่ะ คือถูกถูกต้องแล้ว สำนึกค่ะ สำนึก ปากบอกน้อมรับแต่ขยี้บ่อยเหลือเกิน ทีเวลาตัวเองทำคนอื่นกลับเงียบ มีทนายกี่คน พวยก็มีปัญหากับเขาทุกคน ทนายบางแคนานๆไปจะรอดไหม อุ๊ย ทนายเลขหกหลักโดนซะแล้ว อีกตั้งยี่สิบกว่าวัน ไม่แน่เขาอาจจะเคลียร์กันได้ ใครจะง้อใครก่อนต้องตามดู ดูออกละว่าแค้นมาก ป้าบุหลันได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า คือตอนนั้นคิดว่าจะฟรีหรือไม่แพงมาก นี่แค่ตามคดีให้ยังคิดตั้งหมื่นห้า แล้วฟ้องตรง คงต้องคิดไม่ต่ำกว่าห้าหมื่น ฮู้ดีแล้วครับ ให้โดนซะบ้าง อาการพยองจะได้ลดลงครับ กรรมมาเร็วกว่าที่คิดเนาะ เขาคิดว่าเขามีเงิน ทุกคนต้องง้อ ต้องทำตามใจเขา พอไม่ได้ดั่งใจ ก็โกรธเหมือนเด็ก ฟังคุยแต่ละครั้งรู้รู้สึกอึดอัดแทนพูดงึมงำในคอ มีแผนแน่ๆมันเป็นแผนสันดอน ทนายสกต้องพกกาดห้ามพกใหม่ ฮ่าฮ่าหลังจากเมียบ่นไปพักคราวนี้ออกมาซัดเองเลยเนาะเกมนี้ดูท่าจะมันยิ่งนัก ตูแนะนำให้แกนั้นจ้างทนายมุดดินอ่ะเก่งด้วยรอบรู้ทุกสิ่งจ้างทนายมุดดินรอดแน่พวยเถอะ กรรมมาเร็วกว่าที่คิดพวยคงไม่คิดหรอกว่าค่าจ้างมันไม่ใช่เงินพวย ส่วนอีกโพสต์โพสต์หนึ่งนะคะที่ป้าบุหลันได้มีการโพสต์ลงในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน ป้าบุหลันได้โพสต์ที่ว่า ถ้ามูฮีไม่พูดคงไม่มีคนรู้ว่าแบรนด์โดนเอาเปรียบนอกจากจะต้องเสียค่าแรกเข้า แล้วให้บริษัทมนโอมรวบออเดอร์ไป ไม่ให้สั่งตรงกับแบรนด์แล้วแบรนด์ยังต้องจ่ายสามร้อย ให้กับช่อง YouTube ที่ขายของให้ เอาตรงๆเป็นอีฉันจ่ายห้าหมื่นแรกเข้าแล้ว ถ้า YouTube ไม่อยากขายให้ ก็อดค่าคอมมิชชั่นไปเท่านั้น ต้องไปจ่ายให้สามร้อยทำไมกันพลเต็นทำแบบนี้เพราะกลัว YouTube อยู่ไม่ได้หนีจากกกอกใช่ไหม ถึงไปบีบเอากับแบนให้แบนจ่ายเห็นตั้งแต่ประชุมกันมาสองผัวเมียยังไม่โฆษณาขายของให้ใครเลยมีแต่ขายของตัวเองแต่ถ้ามีออเดอร์จากยูทูบเบอร์ที่โฆษณา พลกับแตนก็ได้ยอดไปด้วย ทำนาบนหลังแบนแบบนี้เขาถึงถอยห่าง ทางไปทางอื่นกันหมด คนเรา ขนาดเสาไฟของหลวงมันยังโอมเอาโกงได้สาอะไรกับแบรนด์ต่างๆก็แค่ผู้มีพระคุณให้เงินให้งานมันตอนที่ตกยากตอนนี้รวยแล้ว ก็ต้องเนสิจ๊ะจะรออะไร หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า แบบนี้ไม่มีใครเล่นด้วยหรอกหักคอกันชัดๆเอาเงินแต่ไม่โฆษณาสินค้าให้กับเขาเลยให้เขาจะอยู่ด้วย เนนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย แบรนด์ยอมถูกเอาเปรียบเองก็ช่วยไม่ได้ หรือไม่มีฐานลูกค้าอื่นเลย ถ้าแบรนด์ยกเลิกหักให้ป่วย ยกเลิกหักให้กับยูทูบเบอร์แล้วเอามาลดราคาลงน่าจะขายได้มากกว่า แผนการตลาดฟาดเรียบแผนการตลาดพิลึกกึกกึ๋ย แบบนี้มันก็ได้ทั้งขึ้นทั้งล่องเลยใครนะ โง่ยอมให้มันอีก ป้าคะไอ้สองคนผัวเมียมันประเภทที่ว่าของเพื่อนกู จะเอาของกูใครอย่าแตะ ไม่เข้าใจว่าทำไมพวกข้างไข่ ยังทนอยู่กันอีกเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ก็ไอ้สองตัวนี่แหละค่ะ แบรนด์ยอมเองมีหน้ายูทูบเบอร์ถึงขยันขันแรงเช้าถึงดึกดื่นไม่ต้องหลับ ต้องนอนกันแล้วทีเดียว ทุกคนที่เคยมีบุญคุณเคยช่วยเหลืออุ้มชูยกย่องจนมันได้มีวันนี้ที่รอคอยล้วนต่างถูกมันเนรคุณหมด บอกแล้วควรเลือกหายใจด้วยจมูกของตัวเอง คงช้ำใจ ต้องร้องเพลงชาวนากับงูเห่าละสิ มีบางแบรนด์เสนอตัวไปเป็นพี่สาวบอกรักแล้วรักเลยไม่เปลี่ยนใจ ต่อไปก็เตรียมตัวไปขายของที่อื่นบ้างนะ ถ้าอยากมีทางรอด เพราะ สองคนผัวเมียมันแสนจะใจดำไม่นับถือใครเป็นมิตรหรอกนะ มันต้องได้เปรียบทุกอย่างนี่ไง โจรโดยแท้ คนทอแหลสร้างภาพเป็นคนดีกรรมต้องสนองเห็นแก่ตัวกันมานาน เอฟ ซี เยอะแยะที่เป็นลูกค้าคอยเชียร์สินค้าให้แต่กลับมองไม่เห็นค่า คุณธรรมในการค้าขายของจำเลยไม่มีหรอกมันยังกดหัวแบรนด์เก่าๆมันไม่ช่วยโฆษณาส่งเสริมให้ไม่พอแถมไม่กินไม่ดื่มไม่ใช้อีกต่างหากแต่มันจะเอายอดขายยอดสั่งรวมมาไว้ที่มันทั้งที่แอดมินบ้านจำเลยไม่ได้ทำงานรับออเดอร์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบนี้รอวันเจ๊งได้เลยถ้ายังโง่ให้กับจำเลยเป็น ซี อี โอ คิดแผนแบบทำนาบนหลังคน รอดคุกเพราะได้ประกันตัวมาแต่ละครั้งเพราะเงินจากแบรนด์ช่วยแต่วันนี้กับหนีส่วนแบรนด์ก็หวานอมขมกลืนเอาเป็นว่าคุณเลือกของคุณเองถ้ายังไม่ move on ก็คาราคาซังกันอยู่แบบนี้แหละค่ะ นับวันความเป็นตัวตนออกมาให้เห็นอย่างชัดเจน